ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมคิม shockerballs นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปด่วนอีกเช่นเคยก็คือ ผมซื้องูตัวใหม่มา ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมคิม shockerballs นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปด่วนอีกเช่นเคยก็คือ ผมซื้องูตัวใหม่มา บอกเลยว่าตัวเนี้ยเป็นสีที่ผมชอบที่สุด แล้วก็ ราคาถือว่าแรงที่สุดเลยด้วย ที่ผมมีนะแล้วก็แรงสำหรับผมแล้ว ก็ก่อนอื่นเลยก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับร้านที่ผมซื้อมานะ ครั้งนี้ผมไม่พูดชื่อแล้วกัน แต่บอกว่าเป็นร้านชื่อดังแถวเมืองแพร่ คราวนี้นะ ของที่เขาแถมมานะ อันแรก เป็น นี่ สติกเกอร์ เอาไว้ไปแปะกล่องเนาะ แล้วก็อันที่สองก็ งู แล้วเขาก็จะเขียน นี่เขียนม็อบมาให้ เขียนเพศ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นเสื้อ เนี่ยมีประมาณเนี้ย ก็ผมก็จะมาแกะกับพื้นเหมือนเดิมนะ ก็คือ ผมถนัดกว่า คือมันก็เป็นไอ้นี่เนาะ เป็นงูที่แบบไม่เคยเจอกันมาก่อนเนาะ ไม่รู้ว่าเขานิสัยเป็นยังไง แต่ว่าคิดว่างูเลี้ยงคงไม่ดุหรอก อันนี้ผมก็ เซตไว้แล้ว เป็น กระดาษหนังสือพิมพ์ แล้วก็มีน้ำให้ อันนี้ก็เหมือนไฮบล็อกแล้วกัน เดี๋ยวมันก็เข้าไปหลบเองในเนี่ยเดี๋ยวมันก็เข้าไปหลบของมันเอง แต่ว่าเดี๋ยวเอากล่องอันนี้มาก่อน เพราะว่าพื้นมันสีดำ จะได้เห็นตัวน้องชัดๆ โอเค เริ่มแกะกัน ตอนแรกเริ่มจากเสื้อก่อนละกัน เป็นเสื้อเบอร์ L ผมเลือกเป็นเบอร์ L ไปนะ ก็ เนื้อผ้าดีนะ สกรีนชัด เดี๋ยวเอาไว้ไปใส่เล่น เท่ดี โอเค มา เริ่มแกะน้องงูกัน โอเค ตัวถุงนะก็จะ ระบายอากาศได้ดี แต่ว่าไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่ แล้วเขาก็จะมัดเป็นยางมาเนาะ แล้วก็จะมีเขียนม็อบ กันพลาด แล้วก็เป็นปีของงู แล้วก็เพศเนาะ แล้วก็ มีม็อบ มีปี แล้วก็ วันส่งอะไรพวกนี้ โอเค อันนี้เขาก็จะมัดยางมาด้วย 1 ชั้น ก็แกะยางก่อน ก็ถ้าใครแบบชอบคลิปนี้นะผมก็ ฝากกด Subscribe ฝาก กดติดตามผมไปด้วยนะ กดซับกดไลค์ให้ผมหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจนะ ฝากช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ถึงเชือกแล้ว ก็ไม่อยากทำแรงอะเนาะ มันก็เดินทางมา เดี๋ยวช้าหน่อยแล้วกัน แต่ว่า สงสารเขาอยู่ เดินทางมา เหมือนคนนั่งรถนานๆอะ มันก็เหนื่อยอะ หลับบนรถยังไงมันก็เหนื่อยอยู่ดีเนาะ แล้วก็แกะไม่ออก โอเค เหมือนจะออกนะ นี่ได้แล้ว โผล่หัวออกมาสิ โห สีโคตรจัด ออกเลย ให้ดู ให้ดู เอาแล้วนะ ดูดิ ดูความทอง เอ้ย ความเหลือง มันเหลืองแบบสว่างสัสๆอ่ะ แต่ว่าเขาขดอยู่ แสดงว่าล้วงได้ ล้วงแล้ว นี่ โอ้โห แบบไบท์มากๆอ่ะ มีผูก เอ้ย เป็นทิชชู่ซับอือฉี่เนาะ แล้วก็เนี่ย นี่ ม็อบอะไรทายก่อน อันนี้คือม็อบ bumblebee desertghost นะ เป็น desertghost ตัวเต็ม ตัวแรกแล้วก็ตัวเดียวของผมเลย ก็คือ Bumblebee ก็คือ มีลาย spider ก่อน แล้วก็มีสี pastel ส่วน desertghost ก็คือมันจะมาแบบ มาช่วยให้ตัวงูเนี่ยมันใส คือมันช่วยแก้ปัญหางูสี drop เนาะ คนที่แบบ เขาเลี้ยงงูบอลเขาก็จะรู้ว่าแบบพองูบอลมันโตแล้วแบบสีมันชอบ drop ก็ม็อบ desertghost นี่แหละ ก็จะเป็นตัวคอยช่วยให้งูมันสวยจนโตเนาะ คือชอบมากๆเลย หล่อจัดเลย ดูหน้ามัน สวย ก็ยังไงก็อย่าลืม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกัน EP หน้า เดี๋ยวผมเอาเขาไปพักก่อน แล้วก็ เดี๋ยวจะมาแบบรีวิวงูแต่ละตัวแบบละเอียดให้ดูกันอีกทีนะ ตอนนี้ก็เพิ่งรับใหม่มา นี่ ไว้เจอกันครับ เดี๋ยวก่อน ยังไปไม่ได้ ลืมชั่งน้ำหนัก วางไปแล้ว นี่นะ น้ำหนักประมาณ 270 นะ เป็นเพศผู้ โอเค ไปจริงๆแล้ว ไว้เจอกัน